สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่204 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่พี่ๆนะครับผมจะไม่ได้พลาดนะครับผมคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันทุกรายการนะครับผมมีให้รับชมกันในทุกๆเช้านะครับพี่ๆสามารถกดกระดิ่งไว้รอได้เลยนะครับผมก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่เข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกนะครับถ้าหากดูแล้วชอบใจนะครับผมสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับ @174oiptq นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผมติดต่อได้ที่เบอร์ 0903251096 นะครับผมหรือจะใช้เบอร์โทรเบอร์นี้นะครับผมเพิ่มเพื่อนใน LINE มาก็ได้นะครับอย่าลืมกดตรงปุ่มที่เขียนว่าเบอร์โทรด้วยนะครับผมแล้วก็ใส่เบอร์โทรผมไปได้เลยนะครับผมท่านใดสะดวกช่องทางไหนก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับสำหรับกติกาของทางช่องก็ง่ายๆนะครับผมเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับดูให้ชอบใจว่าสนใจหมายเลขไหนแล้วก็จดเป็นองค์พระนะครับผมหมายเลขนั้นไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมโทรมาบอกผมนะครับ ก็สามารถแจ้งชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับผม ผมจะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมเน้นย้ำอีกครั้งนะครับผมทางช่องของผมนะครับจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้เช่าบูชาไปกันอย่างแน่นอนนะครับผมกรุณาดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับมีให้พี่ๆได้เลือกหาเลือกเช่าบูชากันทั้งหมด25รายการนะครับผมใน EP นี้นะครับ มาเริ่มกันที่รายการที่1กันเลยนะครับผม สำหรับรายการที่1นี้นะครับผมจะเป็นนะครับที่ระลึกฉลองหอฉันนะครับผมนี่นะครับและฉลองอายุครบ8รอบนะครับพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับผมหรือว่าเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมลงยานะครับ3องค์นะครับผม3องค์3สีแบบนี้นะครับผมในชุดเดียวเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้พร้อมกันทั้งหมด3องค์3รายการเลยนะครับผมชุดนี้แบ่งปันให้ในราคา 1,200 บาทนะครับผม 1,200 บาทเท่านั้นนะครับ ขออนุญาตลงกล้องให้ดูแต่ละองค์นะครับอันนี้เป็นองค์แรกในชุดนี้นะครับ ชุดนี้จะมีทั้งหมด3องค์นะครับผม3องค์3สีนะครับ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเสมา8รอบทั้ง3เหรียญนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับผม นี่ครับผมที่ระลึกฉลองอายุครบ8รอบนะครับพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับผมหรือว่าหลวงปู่ทิมนะครับผมวัดละหารไร่นะครับ ปี2518นะครับพี่ๆสวยงดงามนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับผมอันนี้เป็นลงยาแดงนะครับตรงขอบจะเป็นลงยาน้ำเงินนะครับ องค์ถัดมานะครับผมจะเป็นองค์ที่2นะครับนี่นะครับ อันนี้จะเป็นลงยาที่จีวรแล้วก็ลงยาที่ขอบนะครับแล้วก็ลงยาแดงตรงด้านบนนี้นะครับผม ผิวสวยมากนะครับพี่สำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับ หมายเลขที่1นะครับผม3องค์นะครับผม 1,200 บาทนะครับพี่ 1,200 บาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดสนใจรายการไหนก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม อันนี้เป็นองค์ที่2นะครับผมในชุดนี้นะครับ องค์ถัดมาครับผมองค์สุดท้ายนะครับผมในชุดนี้ก็คือหมายเลข3นะครับด้านในจะเป็นลงยาสีน้ำเงินด้านตรงขอบจะเป็นสีแดงนะครับ นี่นะครับผม สวยงดงามนะครับผมด้านบนจะเป็นลงยาสีเขียวนะครับ สวยมากนะครับพี่ๆเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมลงยานะครับผมชุดกรรมการนะครับ ราคานะครับผม 1,200 บาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม 1,200 บาท จะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผม รูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมมีให้รับชมทุกรายการนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ นี่นะครับผมสำหรับหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผม ชุดกรรมการนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับผมหมายเลขที่1นะครับรายการถัดมาครับผมเป็นแหวนนะครับผมอันนี้จะเป็นแหวนหลวงปู่ทิมนะครับนี่นะครับผมแหวนเลื่อนสมณศักดิ์นะครับหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นปี1เดี๋ยวผมขอดูสักครู่นะครับเป็นปี17นะครับพี่ๆเป็นปี2507นะครับผม แหวนนะครับผมตรงกล่องจะมีเขียนเป็นปีพศนะครับผมนี่ครับอันนี้หัวแหวนจะเป็นลงยาสีแดงนะครับพี่ๆนี่นะครับแล้วก็จะมีพลอยฝังตรง องค์พระปิดตานะครับ ลงยาแดงนะครับพี่ๆนี่นะครับ แกะสลักนะครับผมลงไปในแหวนนะครับผมว่าวัดละหารไร่นะครับด้านข้างนี้ก็จะเป็นยันนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น ลงยาด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับสวยมากนะครับผมดูงานศิลป์นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับ แหวนนะครับผมเลื่อนสมณศักดิ์นะครับพศ2507นะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็น run number เดี๋ยวผมดูสักครู่นะครับพี่ๆอันนี้จะมีตอก run number ด้วยนะครับผมแต่ผมสังเกตดูไม่ชัดนะครับ นี่นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมราคาแบ่งปันหมายเลข2นี้นะครับผม500 บาทนะครับแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับแหวนเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ทิมนะครับผมรายการที่2นะครับรายการถัดมาครับผมหมายเลข3ครับจะเป็นตะกรุดทองแดงนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับตะกรุดหมายเลข3นี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ450 บาทนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับตะกรุดทองแดงนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม รายการหมายเลขที่3ใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับอันนี้เป็นหมายเลข3ใน EP นี้นะครับผม450นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับรายการถัดมาครับผมหมายเลข4ครับผมอันนี้จะเป็นพระร่วงนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมพระร่วงลังปืนนะครับเนื้อชินนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมถักลวดนะครับผมจะเป็นเลี่ยมโบราณแล้วก็เลี่ยมทับเก็บผิวไปอีกทีนึงนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมรายการหมายเลขที่4นะครับพระร่วงนะครับผมรายการนี้ครับผมพระร่วงลังปืนนะครับผมดูเนื้อกันได้นะครับองค์นี้ราคาแบ่งปัน500 บาทนะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับพี่ๆลองดูคราบความเก่าความเดิมของผิวนะครับ นี่นะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ นี่นะครับ ผิวนี้สวยเดิมเลยนะครับพี่ๆสำหรับพระร่วงหมายเลขที่4นี้นะครับผมใน EP นี้นะครับ จะอยู่ในเลี่ยมขดลวดอีกทีนึงนะครับผม นี่นะครับผมลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับ ราคาแบ่งปัน500 บาทเท่านั้นนะครับผม รูปภาพเพิ่มเติมครับผมสามารถสอบถามได้ที่ LINE แอดด้านบนนะครับ @174oiptq นะครับหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่5นะครับอันนี้จะเป็นปิดตานะครับผมพิมพ์จัมโบ้2นะครับเป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมนี่นะครับพิมพ์จัมโบ้2เนื้อแช่น้ำมนต์นะครับ สำหรับรายการหมายเลขที่5นี้นะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องนะครับ ราคานะครับผม450 บาทนะครับพี่สำหรับพระปิดตานะครับผมรายการหมายเลขที่5นี้นะครับผม นี่นะครับ แบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเลยนะครับผมปิดตาเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผม เป็นผงใบลานแช่น้ำมนต์นะครับ นี่นะครับเนื้อก็จะสภาพเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม ราคานะครับผมแบ่งปันนะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจก็สอบถามเข้ามากันได้ครับผมอันนี้เป็นหมายเลขที่5แล้วนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่6นะครับผมอันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมพระสมเด็จถักลวดนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับผม450นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับหมายเลข6นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผม เป็นพิมพ์ใหญ่ถักลวดนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้ครับผม เนื้อหามวลสารนะครับพี่ นี่นะครับถักลวดนะครับผมสมเด็จเลี่ยมถักลวดนะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับรายการหมายเลขที่6นี้นะครับถ้าได้ถูกใจก็รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับรายการถัดมาครับผมหมายเลข7ครับผมวันนี้จะเป็นครุฑนะครับผมครุฑหลวงพ่อเส่งนะครับผมนี่นะครับรายการนี้นะครับผม500 บาทนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่7นะครับ ครุฑหลวงพ่อเส่งนะครับผมหรือว่าพญาครุฑนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อนวโลหะหรือเปล่านะครับผมนี่นะครับลองดูผิวกันได้สวยมากนะครับพี่ๆ สวยมากนะครับผมองค์นี้นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็สอบถามกันมาได้เลยนะครับ ครุฑพ่อเส่งนะครับผมจังหวัดปทุมธานีนะครับพ.ศ. 2522นะครับ วัดบางนานะครับผม นี่นะครับผมหมายเลขที่ 7 แล้วนะครับ ราคาแบ่งปัน 500 บาทครับผมหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลข8ครับผมอันนี้จะเป็นพระศิวลีนะครับผมหลังยันนะนะครับผมเป็นพระศิวลีหลวงปู่โตะนะครับเนื้อก้นครกนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผม550 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พระศิวลีนะครับผมหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะนะครับผมอักขระอักษรนะครับพี่ๆลองดูเลยครับ หลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ครับผมวันนี้เป็นหมายเลขที่ 8 แล้วนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลข9ครับองค์นี้นะครับผมจะเป็นพระนะครับหลวงพ่อเงินนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมพิมพ์จอบใหญ่นะครับผมเนื้อโลหะผสมวัดบางคลานนะครับเป็นพระที่ได้รับรางวัลที่1นะครับพี่ๆนี่นะครับผมได้มาพร้อมการ์ดแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่9นะครับแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคานะครับ800 บาทนะครับผม800 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับจอบนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นพิมพ์จอบใหญ่นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณที่ได้รับการ์ดนะครับผมรางวัลที่1นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับลองดูผิวกันได้ครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยมากเลยครับพี่ๆลองดูความเก่าความเดิมได้นะครับ ราคาแบ่งปัน800 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลข9นี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำการ์ดนะครับผมให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับนี่นะครับผมจะเป็นการ์ดนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมพิมพ์จอบใหญ่เนื้อโลหะผสมวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับ นี่นะครับได้รับรางวัลที่1เลยนะครับผมราคาแบ่งปัน800 บาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญเต่าเปิดโลกนะครับผมเหรียญเต่าเปิดโลกนะครับหลวงปู่หลิวนะครับวัดไร่แตงทองนะครับหมายเลข10นี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆรายการนี้450 บาทนะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเต่าเปิดโลกนะครับ นี่นะครับ สวยงดงามนะครับผม450 บาทนะครับ หลวงพ่อหลิวนะครับผมวัดไร่แตงทองนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม สวยงดงามแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมหมายเลขที่10แล้วนะครับพี่ๆราคา450 บาทนะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้ครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข11ครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับผมวัดสัตหีบนะครับ เหรียญพ่ออีนะครับหรือว่าพระอุปชาอีนั่นเองนะครับพ.ศ. 2473ครับ รายการนี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับ650 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญพระอุปัชฌาย์อีนะครับผมหรือว่าหลวงพ่ออีนั่นเองนะครับ วัดสัตหีบนะครับพี่ๆลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้ครับผม ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ครับ ปี 2473 นะครับผม นี่นะครับลองดูผิวความเก่าความเดิมนะครับในงานหล่อพระพุทธรูปนะครับผมด้านหลังยันเป็นแบบนี้เลยนะครับ650นะครับผมหมายเลขที่11นะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลข12ครับผมจะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อทวดนะครับ หลังนะครับผมจะเป็นหลังเตารีดนะครับผมแต่จะเป็นต่อโค้ดตัวฉอชิงไปนะครับผมนี่นะครับ รายการหมายเลขที่12นี้นะครับผม400 บาทนะครับพี่ๆสำหรับพ่อทวดหลังเตารีดนะครับ ต่อโค้ดตัวฉอชิงนะครับผมนี่นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขที่12นะครับ400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม รายการนี้เป็นหมายเลขที่12แล้วนะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลข13ครับอันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมรายการนี้นะครับผม450 บาทนะครับผมราคาแบ่งปัน450 บาทนะครับสำหรับพระสมเด็จพร้อมเลี่ยมนะครับผมรายการหมายเลขที่13นะครับลองดูเนื้อหามวลสารกันได้ครับผม นี่นะครับ ลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับ พระสมเด็จนะครับพี่ๆองค์ที่13แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผมลองดูความเก่าความเดิมของผิวกันได้เลยนะครับ450 บาทนะครับผมรายการนี้ครับ หมายเลขถัดมาครับผมจะเป็นปิดตาปลดหนี้นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับอันนี้เหมือนเจ้าของเดิมแกจะนำไปเลี่ยมมาก่อนหน้านะครับผมแล้วก็ถอดกรอบออกไปนะครับเป็นหลังยันนะนะครับพี่ฝังตะกรุด2ดอกนะครับรายการหมายเลขที่14นะครับผมองค์นี้นะครับปิดตาปลดหนี้นะครับผม รายการนี้นะครับผม550 บาทนะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับปิดตาปลดหนี้นะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมเห็นไหมครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะนะครับผมอักขระอักษรนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้ครับผม สวยงดงามแบบนี้นะครับผมนิ้วมือคมชัดเลยนะครับ รายการนี้เป็นหมายเลข14แล้วนะครับผม550นะครับหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลข15ครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะครับ เนื้อทองแดงนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคานะครับ550 บาทนะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญเสมา8รอบนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมหมายเลขที่15แล้วนะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผม ลองดูผิวกันได้นะครับพี่ๆสวยมากนะครับผมองค์นี้นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับผม หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับหรือว่าพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับ ปี 2518 นะครับผม นี่นะครับเหรียญสวยมากนะครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคานะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลข16ครับรายการที่16นี้นะครับผมจะเป็นพระผงประจำวันเกิดหลวงปู่โต๊ะนะครับผมรายการนี้500 บาทนะครับ500 บาทนะครับผมสำหรับพระผงประจำวันเกิดหลวงปู่โต๊ะรายการที่16นะครับผม นี่นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับผมสวยคมนะครับผมองค์นี้นะครับ เป็นรูปคล้ายใบโพนะครับผมพระผงประจำวันเกิดหลวงปู่โต๊ะนะครับผมรายการที่16แล้วนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้เลยนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับผม500 บาทนะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่17นะครับเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทนะครับ500 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่โต๊ะนะครับผมรายการที่17นี้นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสวยสดงดงามแบบนี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับ500 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ พระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมท่านใดเช่าบูชาหมายเลขได้ไปก็ได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนนะครับ เป็นเหรียญปุโตะปี18นะครับผมหลังพัดยศนะครับ ราคาแบ่งปัน500 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับสวยมากนะครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลข18ครับจะเป็นเหรียญสร้างกุฏินะครับผมหลวงพ่อคูณนะครับผมวัดสระแก้วนะครับพ.ศ. 2517นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับรายการหมายเลขที่18นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมแบบนี้นะครับราคาแบ่งปัน500 บาทนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมนำเหรียญออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่18นี้นะครับผมนี่นะครับลองสังเกตดูผิวกันได้เลยนะครับผม สวยมากนะครับผมเป็นเหรียญปี17นะครับหลวงพ่อคูณนะครับผมปริสุทธโธนะครับ วัดบ้านไร่นะครับผมต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมนะครับ ลองดูลองชมกันได้ครับ รุ่นพิเศษนะครับผม2517นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมรายการที่18แล้วนะครับผมราคานะครับ500 บาทนะครับผม หมายเลขถัดมาครับพี่ๆเป็นหมายเลข19นะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับรายการนี้นะครับผมเป็นรุ่นแรกนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับผมพร้อมกล่องนะครับรายการหมายเลขที่19นี้นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับ450 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นเนื้ออัลปาก้านะครับผมพร้อมกล่องนะครับ นี่นะครับเหรียญสวยมากนะครับพี่ๆ450 บาทเท่านั้นนะครับ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับ นี่นะครับ วัดป่าถ้ำขามนะครับผมจังหวัดสกลนครนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับผมศิษย์ฐานอากาศสร้างถวายนะครับผมเมื่อปีพ.ศ. 2507 นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้ครับผม450นะครับผมท่านใดสนใจก็สามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นพระผงประจำวันเกิดหลวงปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้นะครับผมเห็นไหมครับ500 บาทนะครับพี่ๆสีจะออกเป็นเนื้อเกสรนะครับผม500 บาทนะครับ ท่านใดสนใจหลากหลายรายการนะครับผมมีราคาพิเศษให้นะครับ ลองทักมาพูดคุยนะครับผมโทรมาติดต่อกันดูก่อนได้นะครับผม นี่นะครับ รายการที่หมายเลขที่20แล้วนะครับผม พระผงประจำวันเกิดหลวงปู่โต๊ะนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่21ครับผมวันนี้จะเป็นปิดตาพ่อแก้วนะครับผมวัดเครือวันครับรายการนี้350นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ350 บาทนะครับผมเป็นพิมพ์หลังแบบนะครับผมเนื้อผงคลุกลักนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม350 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม อันนี้เป็นหมายเลขที่21แล้วนะครับพี่ๆรายการถัดมาครับผมหมายเลขที่22ครับผมอันนี้เป็นพระปิดตานะครับแต่ขออภัยด้วยนะครับผมไม่ทราบเกจิคณาจารย์นะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับเป็นเศียรแหลมนะครับผมพระปิดตาเศียรแหลมนะครับ น่าจะเป็น เนื้อเปียกทองนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ รายการหมายเลขที่22นี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคา600 บาทนะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับปิดตาพิมพ์เศียรแหลมนะครับผมนะครับเนื้อเปียกทองนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ600 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่22นะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญพ่อกวยนะครับผมรุ่นแรกปี2504นะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา450 บาทนะครับ450 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญพ่อกวยรุ่นแรกนะครับผมเนี่ยนะครับ ลองดูจมูกนะครับผมเนี่ยนะครับไม่มีตำหนิเลยนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับ วัดโคสิตารามนะครับผม เหรียญสวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับดูนิ้วมือนะครับ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวเลยนะครับพี่ๆหมายเลขที่23ครับ450นะครับผม จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้ครับผม หมายเลขถัดมาครับผมเป็นปิดตาน่าจะเป็นของหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับจะพิมพ์คล้ายกับมหาเสน่ห์นะครับแต่ยันด้านหลังนะครับผมน่าจะเป็นยันณธนะนะครับผมอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับท่านใดทราบข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับผมหมายเลข24ครับผมราคาแบ่งปัน500 บาทนะครับ500 บาทนะครับพี่ๆรายการที่24นี้นะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมองค์นี้นะครับ รูปภาพเพิ่มเติมก็มีให้รับชมนะครับผม แต่อย่างไรเวลาลงกล้องนี่ก็จะสวยที่สุดแล้วนะครับ นี่นะครับ500 บาทนะครับผมรายการถัดมาครับผมหมายเลขที่25ครับจะเป็นรายการสุดท้ายใน EP นี้นะครับผมองค์นี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับผมเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อทวดเนื้ออัลปาก้านะครับนี่นะครับ เม็ดแตงพ่อทวดเนื้ออัลปาก้านะครับผมรายการที่25นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทนะครับพี่ๆ500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเม็ดแตงพ่อทวดเนื้ออัลปาก้านะครับผมองค์นี้นะครับ สวยมากนะครับผมหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ นี่นะครับท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม ด้านหลังจะเป็นอาจารย์ทิมนะครับผมหรือว่าพระครูวิสัยโสพลนั่นเองนะครับ เม็ดแตงหลวงพ่อทวดนะครับผมวัดช้างให้นะครับผมจังหวัดปัตตานีนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับเพื่อที่เวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมนะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม @174oiptq นะครับเบอร์โทรก็ 090-325-1096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับท่านใดเช่าบูชารายการใดไปก็ได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ